ขอเชิญท่านผู้วางใจ ชื่นใจยินดีมีใจ เชิญมา เชิญมาไหว้สู่หมู่บ้าน เบธ เลเฮม มาเฝ้าพระกุ มาร ราชาแห่งทูตปรีเปรม
พระเจ้าทรงพอพระทัยให้ทูตสวรรค์นำข่าวดียิ่ง คือข่าวพระบุตรได้ทรงบังเกิดมากอบกู้มนุษย์ ไปแจ้งให้บรรดาผู้เลี้ยงแกะทราบ ขอพระองค์ทรงบันดาลให้จิตใจท่านทั้งหลาย เปี่ยมด้วยความชื่นชมยินดี ที่จะเป็นผู้ประกาศพระวรสารเถิด ขอพระพรของพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพ พระบิดา และพระบุตร และพระจิตหลั่งลงมายังท่านทั้งหลาย และดำรงอยู่ตลอดกาลเถิด
ในวันพระคริสตสมภพนี้ พระเป็นเจ้าก็เตือนเราว่า พระองค์คือแสงสว่าง นำทางชีวิตของเราทุกคน ขอให้เราทุกคนเจริญชีวิต ตามแสงสว่างนั้น เพื่อจะได้ อยู่ในศีลในพร และเราใกล้ชิดกับพระองค์ตลอดไป
Hôm nay Chúa Giêsu đã xuống thế làm người để ban ơn cho chúng ta. Mỗi người chúng ta hãy cảm tạ Chúa và xin Chúa ban phúc lành cho chúng ta để cả một năm mới chúng ta cũng được sống một đời sống hạnh phúc, bình an trong Chúa Kitô và Mẹ Maria.
วันคริสต์มาสเป็นวันแห่งความชื่นชมยินดี เป็นวันแห่งความสุข เป็นวันแห่งความรักนะครับ พระเป็นเจ้าทรงมองรักเราด้วยการส่งพระบุตรสุดที่รักของพระองค์ลงมาบังเกิดในท่ามกลางพวกเราเป็นมนุษย์เหมือนเรา มีความรู้สึกเหมือนกับเรา และก็พระองค์ทรงแสดงให้เราเห็นว่าพระองค์ทรงอยู่ใกล้ชิดเรา และก็อยู่เคียงข้างเราเสมอ
สุขสันต์วันคริสต์มาส โอ้วันที่แสนชื่นบานเชิญมากับเพลงประสาน สรรเสริญองค์พระกุมารผู้ประสูติมา ท่ามกลาง ความมืดบนหนทางแห่งราตรีกาลในร่างยาก มีเพียงฝูงจุมพาเคียงข้างกายา พระองค์ จะมีใครสักคน ตื่นเฝ้ารอคอยชื่นชม จุดไฟ ในกมล ตื่นเฝ้ารอ บัดนี้เชิญทุกคน ตื่นเฝ้ารอคอยชื่นชม กุมารน้อยคริสต์พระองค์จอมราชา